สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกับเอสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เอสจะมาสอนอะไร นี่ไงผลงานของเอสเองค่ะ เพราะฉะนั้นกระเป๋าใบนี้มันจะเป็นกระเป๋าทรงรูดย่นที่ไซส์ใหญ่ขึ้น แต่ว่ากระเป๋าใบนี้นะใช้ได้ 2 แบบ 1 คือเราจะสะพายอย่างนี้ก็ได้ ถือก็ได้นะคะ อันดับแรก แล้วก็อันดับที่ 2 เรามาดูกันเชือกนี้ละค่ะที่เราไว้รูดนี้ละค่ะ เราจะมาใช้สะพายก็ได้ เดี๋ยวเอสสะพายให้ดูนะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่อยากสะพายกระเป๋า ซึ่งไซส์เล็กไซส์ใหญ่เรามาดู pattern กันนะเอสจะมี pattern ให้นะเพื่อนๆสามารถ adapt ดัดแปลงได้นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงรอชมผลงานเอสกันค่ะ เรามาดู pattern ของกระเป๋าใบนี้กันดีกว่านะคะ ซึ่ง pattern กระเป๋าใบนี้อันนี้คือความกว้างเอสขออยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ อย่างที่เอสบอกนะไซส์เล็กไซส์ใหญ่อยู่ที่เรานะ ส่วนอันเนี้ยความยาวตรงนี้อยู่ที่ 19 นิ้ว อันนี้คือยังไม่สันทบ แต่ถ้าเกิดสันทบแล้วอยู่ที่38 นิ้วนะคะส่วนนี้คือก้นกระเป๋า ก้นกระเป๋าเนี่ยเอสจะเข้ามา 2 นิ้ว อันนี้ก็จากสันทบตรงนี้ 2 นิ้ว ก็คือตัดก้นตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 4 นิ้วนะคะเรามาดูตรงนี้กัน ซึ่งตรงนี้เอสได้ mark เส้นที่เราจะโผล่ช่องเชือกรูดอยู่แล้วนะคะ จากริมตรงเนี้ยลงมา 3 นิ้ว แล้วจาก 3 นิ้วเนี่ยลงมา 2 เซน อย่างที่เอสบอกว่า 2 เซนนี้คือเป็นส่วนที่เอสจะใส่เชือกรูดกระเป๋าใบนี้กันนะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันดีกว่าค่ะ นี่คือ pattern อันนี้คือวัสดุอุปกรณ์กระเป๋าใบนี้กันนะคะ คือผ้าชิ้นนี้เลยนะคะ อย่างที่เอสบอกนะ เดี๋ยวเราจะมาตัดสันทบกัน เพราะฉะนั้นมันจะยาวหน่อยนะคะ อันนี้คือผ้าชิ้นตัวด้านถูก อันนี้คือผ้าชิ้นซับใน เดี๋ยวเอสจะมาแปะช่องซับในนิดนึงค่ะ เผื่อว่าเราจะได้ใส่โทรศัพท์มือถือกันเนาะ ส่วนอันนี้สายกระเป๋าที่เราจะใช้จับกระเป๋ากัน ส่วนเชือกนี้เชือกรูดที่เราจะมารูดกระเป๋ากัน แต่เชือกรูดเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ 50 นิ้วนะคะ ตัด 2 เส้นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูการตัดผ้ากันดีกว่าค่ะ อันนี้คือ pattern อันนี้คือผ้านะ เดี๋ยวเราจะมาวางกันนะคะ ขอย้ำนะ pattern ที่เอสบอกไซส์ที่เอสได้ทำเนี่ยเผื่อเย็บแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตัดตาม pattern กันให้หมดเลย ทั้งซับในแล้วก็ตัวนอกนะคะ เอสได้ตัดผ้าเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอสขอตัดก้นให้เพื่อนๆดูอีกนิดนึงแล้วกันนะ เพื่อนๆก็ตัดไปเลยนะคะ ในลักษณะสี่เหลี่ยมตาม pattern ไปเลยเดี๋ยวขอเอสตัดก้นนิดนึงค่ะ เพราะฉะนั้นการตัดผ้าทั้งซับในกับตัวนอกตัดเหมือนกันนะคะเอสขอตัดผ้าทั้งซับในแล้วก็ตัวนอกก่อนละกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะเพื่อนๆเอสขีดเส้นเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งขีดเส้นตรงนี้ถ้าเราได้มาดู pattern ตามที่ได้อธิบายเพื่อนๆนะที่จากปากกระเป๋าลงมา 3 นิ้ว แล้วจากตรงเนี้ยลงมาอีกประมาณ 2 เซนนะ ที่จะเป็นช่องใส่เชือกไว้รูดนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆทำแบบนี้ให้เอสนะ2ด้านเดี๋ยวเอสขอสลับด้านนี้มาให้ดูนี่ไงทำเหมือนกัน2ด้านนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลงจากเย็บกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองมาเย็บกันเลยนะคะ จากริมนี้นะ1ตีนผีนะคะ เพื่อนๆก็รู้แล้วแหละว่าจากหลักเข็มถึงริมตรงเนี้ย1ตีนผี เพราะฉะนั้นแนะนำให้เพื่อนๆเย็บย้ำหัวย้ำท้ายนะ พอมาโผล่ถึงตรงนี้ที่เอสขีดเส้น mark ไว้ตั้งแต่เอสบอกนะที่ลงมา3นิ้วนะคะ ให้เพื่อนๆเย็บย้ำด้วยแหละ ย้ำไปเลยค่ะ ย้ำหัวย้ำท้ายเพราะฉะนั้นตรงนี้โผล่ช่องให้เอสด้วยสไลด์ตรงนี้ลงมานะคะโผล่ช่องย้ำด้วย ย้ำหัวย้ำท้ายนะคะริมๆไปเรื่อยๆเลย 1ตีนผีนะคะไปเรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆต้องเย็บแบบเนี้ยสองข้างซ้ายขวาเหมือนกันนะคะ โอเคย้ำหัวย้ำท้าย อีกด้านนึงค่ะหลับมาปึ๊บเหมือนเดิมเลย กดช่องไว้นะคะแล้วก็เลื่อนมา เย็บไปเรื่อยๆเลยค่ะอันนี้จะเป็นกระเป๋าไซส์ใหญ่หน่อยนะอย่างที่เอสบอกนะอยู่ที่เพื่อนๆเลยนะต้องการไซส์เล็กไซส์ใหญ่แล้วแต่เรานะคะแต่อันเนี้ยเอสขอใบใหญ่ๆหน่อยเลยก็เลยทำ pattern มาแบบในลักษณะแบบใหญ่นะคะด้านนอกเรียบร้อยแล้วล่ะเสร็จแล้วเรามาดูซับในกันค่ะแต่ซับในของกระเป๋าตัวเนี้ยเอสขอแปะช่องด้านในเพราะฉะนั้นเอสขอเย็บช่องด้านในให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันนะคะอันนี้คือกระเป๋าที่เราจะแปะช่องด้านในซึ่งกระเป๋าแปะช่องด้านในเนี่ยเราต้องเย็บสำเร็จให้ได้สำเร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแปะกับซับในกันนะคะเอสขอเย็บก่อนละกัน ก็อย่างที่บอกว่ากระเป๋าเหมือนกันค่ะกระเป๋าแปะช่องด้านในเพื่อนๆจะเอากี่ช่องดี2ช่อง3ช่อง4ช่องแล้วแต่แปะไปได้เลยค่ะ สามารถทำได้เลยนะอยู่ที่เรานะของใช้งานเยอะน้อยแล้วแต่เราเลยค่ะแต่นี้เอ็ดขอแปะแค่ช่องเดียวก่อนละกันนะคะมาแปะซับในกับช่องกระเป๋าใบนี้กันนะคะอันนี้ชิ้นซับในที่ตัดแล้วนะคะเพื่อนๆดูนะกะเลยว่าอันเนี้ยคือด้านก้นของกระเป๋าเราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไอช่องซับในที่เราจะแปะช่องกันก็วางให้ได้อยู่ที่ประมาณนี้หรือจะให้เอสวัดให้เพื่อนๆดูไหมถ้าเกิดให้เอสอะโดยส่วนตัวส่วนชอบของเอสนะเอสจะลงมาจากปากตรงนี้อยู่ที่ประมาณ7นิ้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นเนาะลงมาประมาณ7นิ้วนี่การแปะกระเป๋าซับในส่วนซ้ายขวาอยู่ที่ประมาณ4นิ้วครึ่งค่ะซ้ายขวาตรงนี้ก็ประมาณ4นิ้วครึ่งนะคะอันนี้คือการวางกระเป๋ากันเราก็จะมากลัดเข็มหมุดกันนะคะอย่างที่บอกเพื่อนๆนะเพื่อนๆคนไหนไม่แม่นอยากให้เนาไว้ก่อนก็ได้นะคะแต่คลิปที่เอสสอนนี้เป็นคลิปง่ายๆค่ะเพื่อนๆลองทำดูนะอยากให้ทำค่ะใช้เองทำเองนะสนุกดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาลงจากเย็บกระเป๋าซับในกันค่ะเย็บแปะช่องกระเป๋าข้างในกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเอสขอย้ำก่อนนะแล้วขอดึงนิดนึงนะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าจากเพื่อนๆคนไหนที่มันยังไม่ไปทำไมผ้ามันหนาจังเลยก็ปรับจักให้มันห่างหน่อยก็ได้นะคะจักมันจะได้ไปเนาะปรับตะเข็บได้เลยนี่เอสขอวางตำแหน่งก่อนเลยเนาะไปเรื่อยๆเลยนะคะเพราะบางครั้งมุมกระเป๋าเราอ่ะมันหนาเพราะฉะนั้นให้เราปรับฝีเข็มให้ห่างก็ได้ค่ะอันนี้เย็บวนไปรอบเลยนะคะ จากที่เอสกลัดเข็มหมุดนะแล้วก็หมุนอีกด้านหนึ่งนะคะแปะช่องซับในช่องเยอะช่องน้อยอยู่ที่เราไซส์เล็กไซส์ใหญ่จะใส่ของจุไม่จุก็อยู่ที่ขนาดของเราเลยนะคะเดี๋ยวเอสขอย้ำหัวย้ำท้ายนิดนึงโอเคค่ะเรียบร้อยแปะช่องกันเดี๋ยวเอสขอตัดก่อนนะเดี๋ยวเอสให้ดูผลงานของการเย็บซับในของเอสก่อนนะนี่เอสเย็บซับในเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้คือผ้าซับในเอสจะมาประกบกลับมาอย่างนี้ประกบกลับไปเลยนะคะถูกชนถูกเหมือนเดิมเนาะเย็บชิ้นซับในเดี๋ยวเอสขอกลัดเข็มหมุดก่อนกลัดเข็มหมุดเดี๋ยวเราจะเย็บโดยรอบไปเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมที่โผล่ที่เส้นนี้คือเอสโผล่ช่องไว้กลับตัวจริงกันนะคะเพราะฉะนั้นจากริมเนี้ยลงมาเท่าไหร่จริงๆแล้วแต่เรานะเอสจะลงมาประมาณ5นิ้วช่องตรงนี้เอสโผล่ช่องมาประมาณ3นิ้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเย็บย้ำหัวย้ำท้ายกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูการเย็บกันดีกว่าค่ะ ง่ายๆค่ะ อยากให้ทำนะเพื่อนๆนะโชว์ช่องหยุดก่อนเลยแล้วสไลด์มาตามที่เส้นที่เราขีดเว้นไว้ตะกี้นะแล้วก็ย้ำหัวย้ำท้ายเหมือนเดิมนะคะ ชิ้นซับในต้องแปะกระเป๋าให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาประกอบตัวนะคะขออีกด้านหนึ่งค่ะสลับด้านมาฝั่งนี้จะได้เย็บง่ายๆนะคะเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะคะตะกี้กระเป๋าว่าเราได้เย็บด้านข้างกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมหลังจากนั้นเราจะมาจับก้นเย็บก้นกันค่ะซึ่งตรงนี้ไงเทขีดไว้ตะกี้ให้เพื่อนๆตัดก้นของปากกระเป๋านะคะตัดก้นของตูดกระเป๋านะคะอยู่ที่ประมาณ4นิ้วเนาะโดยสำเร็จซึ่งถ้าเกิดมันไม่เท่ากันให้เพื่อนๆตัดเล็มๆให้มันเท่ากันนะวิธีเช็คค่ะว่ามันจะเท่ากันไม่เท่ากันไหมก้น2ด้านถ้ามันไม่เท่ากันเพื่อนๆก็แต่งตัดใหม่นะจับอย่างนี้เพื่อนๆเห็นไหมซ้ายกับขวาโทษนะคะนี่ซ้ายกับขวาจับอย่างนี้ให้มันเท่ากันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเย็บก้นทั้งซับในแล้วก็ตัวนอกกันค่ะค่ะเย็บ1ตีนผีเลยค่ะจากริมเข็มถึงริมตีนผีนี้1ตีนผีและริมผ้าตรงนี้ระหว่างรอยต่อซ้ายขวาให้เพื่อนๆแบบตะเข็บอย่างนี้นะคะ มันจะได้ไม่หนานะคะเพื่อนๆ เย็บแบบนี้แหละก้นกระเป๋าทั้งซับในแล้วก็ตัวนอกเย็บเหมือนกันเลยค่ะแบบตะเข็บนะคะ1ตีนผีเหมือนเดิมเลย ย้ำหัวย้ำท้ายไปเลยค่ะ ด้านนอกเรียบร้อยแล้วเรามาดูซับในกันซับในก็เหมือนเดิมนะคะแต่ทรงเนี้ยขนาดเนี้ยเอ็ดว่ามันใหญ่นะกำลังดีเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบกระเป๋าไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ทำเป็นไซส์ใหญ่ได้เลยลดหลั่นขนาดได้ค่ะอยู่ที่เราชอบเลยนะอีกด้านหนึ่งค่ะ จับให้มันเท่าๆกันนะถ้าเพื่อนๆยังไงเพื่อนๆขีดเส้นได้นะถ้ายังไม่แม่นขีดเส้นก่อนก็ได้ค่ะ เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูการวางสายกระเป๋ากันดีกว่าค่ะกระเป๋ากันดีกว่าค่ะเพราะว่ากระเป๋าใบนี้เอจะทำแบบรูดด้วยแล้วก็มีสายถือด้วยนะคะเพื่อนๆวิธีวางสายกระเป๋าของแบบถือเนี่ยกะยังไงเราจะดูยังไงอันนี้ของเอสเองนะขั้นตอนเอสเองนะเพื่อนๆอันนี้ความยาวสำเร็จของกระเป๋าใบนี้อยู่ที่ประมาณ17ใช่ไหมคะครึ่งหนึ่งของ17คือเท่าไหร่เอ่ยครึ่งหนึ่งของ17คือ 8.5 ใช่ไหมคะให้เพื่อนๆ mark อยู่ที่ 8.5 นะแล้วก็วัดออกมาโดยประมาณ3นิ้วค่ะเพื่อนๆ3นิ้วนี้นะคือขั้นตอนการวางอยู่ที่เรานะบางคนต้องการให้สายมันกว้างหรือสายมันแคบแล้วแต่เราแต่เอสขอแค่นี้นะจากกระเป๋าจริงแบ่งครึ่งแล้วก็จากที่แบ่งครึ่งไป3นิ้วจากที่แบ่งครึ่งไป3นิ้วก็เป็น6นิ้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเอสขอกลัดเข็มหมุดซ้ายขวากันก่อนนะคะเย็บล็อกสายกันก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเรากลัดเข็มหมุดไว้บางทีมันก็ไม่นิ่งเนาะเย็บล็อกไปเลยค่ะเย็บล็อกก็แค่เนี้ยสไลด์มาอีกด้านหนึ่งค่ะเย็บล็อกสายไปก่อนเลยเพราะว่าสายนี้คือสายถือด้านหนึ่งนะ ล็อกไปเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะคือ1ตีนผีนะคะเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวเราจะมากลับกันดีกว่าค่ะอันนี้นะคือว่าตะกี้ที่เราเย็บซับในกันกับตัวจริงนะคะเพื่อนๆเราก็ใส่ซับในเข้าไปในตัวจริงได้เลยเพราะว่าเวลาเย็บกลับอย่างที่เอ็ดย้ำนะผ้าชิ้นถูกชนผ้าชิ้นถูกนะคะแล้วเราจะมาประกบกันเลยซึ่งประกบในที่นี้ปุ๊บเอ็ดขอล็อกเข็มหมุดไว้เลยนะคะล็อกเข็มหมุดไว้เราก็ต้องแบกผ้าอย่างนี้ด้วยล่ะค่ะเพื่อนๆเพราะอะไรเพราะว่าผ้าจะได้ไม่หนาเนาะมันจะได้เย็บง่ายๆชิ้นงานเราก็จะได้สวยด้วยล็อกไว้ซ้ายขวานะคะเดี๋ยวเอ็ดขอหมุนสลับด้านซ้ายขวาเพราะว่าช่องกลับเราได้โผล่ทางด้านซับในแล้วไม่ต้องกลัวค่ะเดี๋ยวเราค่อยกลับทางด้านซับในกันนะเพราะฉะนั้นปากกระเป๋าตรงเนี้ยเย็บวนโดยรอบเลยค่ะอันนี้คือขั้นตอนการเย็บนะคะเพื่อนๆเอ็ดขอเปิดผ้าให้ดูนะนี่ไงถูกชนถูกประกบกันเอ็ดขอเย็บไปเลย1ตีนผี นะคะเพื่อนๆเย็บไปแล้วก็จับไปนะนี่นะคะเย็บไปแล้วก็จับไปนะคะหรือถ้าไม่แม่นในที่นี้คือเนาไว้ก่อนก็ได้นะคะ เนาล็อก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 ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวให้เอ็ดเย็บให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะคะ ตะกี้เอ็ดเย็บกดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆคือปากกระเป๋าเย็บวนโดยรอบนะส่วนอันนี้คือซับในที่เอ็ดจะโผล่ช่องกันนะเดี๋ยวเราจะมากลับกันค่ะวิธีการกลับนะคะเพื่อนๆแนะนำให้เพื่อนเพื่อนๆเนี่ยล้วงจากชิ้นล่างสุดล่างสุดเลยนะพอล่างสุดปุ๊บเรางัดดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมาลักษณะนี้มันจะงัดง่ายกว่ากับที่เพื่อนๆค่อยๆแงะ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 นะเพราะฉะนั้นล้วงจากชิ้นล่างสุดนะลองทำดูนะไม่ยากนะคะต่อให้ใบใหญ่แค่ไหนก็กลับไม่ยากค่ะเพื่อนๆมันก็จะเป็นในลักษณะนี้เดี๋ยวเอ็ดขอกางให้ดูนะคะนี่ไงผลงานเพื่อนๆชิ้นผ้ากระเป๋าชิ้นผ้าซับในส่วนนี้คือสายเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราต้องการเย็บยังไงนะอันนี้นะคะเรียบร้อยแล้วอันนี้คือชิ้นด้านในนี่คือชิ้นตัวนอกเอ็ดอยากได้กระเป๋าให้มันเป็นโผล่มาตรงนี้นิดนึงค่ะเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการให้มันเป็นคลิปโผล่เพื่อนๆก็เย็บไปอย่างนี้เลยก็ได้นะคะแต่เอ็ดว่าเป็นคลิปอย่างเงี้ยมันน่ารักดีเพราะว่าโชว์ปากมันนิดนึงเพราะเวลารูดมันจะได้สวยนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเย็บคลิปตรงนี้นิดนึงค่ะเดี๋ยวเราจะไปลงจักรกันเดี๋ยวเราจะมาเย็บคลิปตรงนี้กันนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆจับคลิปตรงเนี้ยนิดนึงให้มันเหมือนเชือกกุ้นเลยอะค่ะเพื่อนๆเพราะไม่รู้สิเอ็ดว่ามันน่ารักดีแต่อย่างที่บอกนะจะเย็บให้มันโผล่คลิปตรงนี้ก็ได้หรือว่าเย็บปิดเลยก็ได้นะแล้วแต่เพื่อนๆนะเทคนิคใครเทคนิคมันนะคะเย็บไปเลยนะคะโอเคไปเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอ็ดขอเย็บคลิปตรงเนี้ยให้เสร็จโดยรอบก่อนละกันนะแล้วเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะคะตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเอ็ดจะเย็บล็อกไว้ตรงนี้เพื่อที่จะเอาเชือกสอดนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นเนาะไอช่องที่เอ็ดโผล่ช่องไว้ตะกี้นะไอสัดส่วนขั้นตอนเนี่ยมันอยู่ใน pattern อยู่แล้วนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอ็ดขอเย็บกดไว้ก่อนเลยละกันค่ะเย็บตรงเนี้ยเย็บอยู่ที่2เส้นนะคะเพื่อนๆเดินไปก่อนเลยแล้วก็เย็บนำไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอ็ดขอเย็บให้เสร็จก่อนนะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะอันนี้คือเชือกนะคะเพราะฉะนั้นกระเป๋าตัวนี้อย่างที่เอ็ดบอกว่ามันเป็นกระเป๋ารูดย่นไซส์ใหญ่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาสอดเชือกกันซึ่งเชือกตัวนี้เอ็ดตัดความยาวอยู่ที่ประมาณ50นิ้วนะคะ2เส้นเลยนะคะ เวลาสอดนะสอดสลับด้านกันอันนี้ก็สอดฝั่งนี้อันนี้ก็สอดฝั่งนี้นะคะเรามาดูการสอดเชือกกันดีกว่า ซึ่งอย่างที่เอสบอกนี่ใช้ไม้กลับไส้ไก่ ถ้าเพื่อนๆมีไม้อะไร หรืออะไรที่มันสอดเข้าไปได้ไม่มีไม้กลับไส้ไก่ก็สอดเข้าไปได้เลยนะคะ ช่องที่เอสโผล่ช่องตั้งแต่ทีแรกปึ๊บนี่เอสขอสะกิดให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวเอสขอสอดเชือกก่อนละกันนะคะ สอดไปเลย นะคะ เพราะใบมันใหญ่ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เอสใส่เชือกรูดเรียบร้อยแล้วนะ อย่างที่เอสบอกนะ ว่าให้ใส่สลับด้านกัน ฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ไปฝั่งนี้ แล้วมันก็จะรูดในลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ผลงานของเอสเองค่ะที่เอสได้ทำคลิปสอนเพื่อนๆไปนะ เพื่อนๆดูนะ อันนี้คือด้านนอกนะคะ ให้ดูหน้าหลังเลย มันจะมีสายด้วย อันนี้คือสายถือ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะ สะพายข้างก็เป็นสายถือก็ได้นะ ส่วนอันนี้คือเชือกรูด เดี๋ยวเอสขอรูดให้เพื่อนๆดูนะเขาจะกระเป๋าใบนี้ก็จะเป็นอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอสขอกลับซับในมาให้เพื่อนๆดูนะ เพื่อนๆจะได้เห็นผลงานทั้งตัวนอกแล้วก็ซับในนะคะอ่ะอันนี้คือขอรูดออกก่อนนะก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนอันนี้คือด้านซับในค่ะเพื่อนๆ ซับในคือตัวนี้นะคะ อันนี้คือด้านซับในนะคะ โอเค พอเสร็จปุ๊บกลับออกมาอย่างนี้เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเอสขอรูดก่อนละกันเนาะร้อยนี่ไงผลงานของเอสนะคะ เรียบร้อย อันนี้คือกระเป๋าใส่ของใส่อะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ เพื่อนๆจะสะพายแบบนี้ก็ได้นะ เห็นนะคะเพื่อนๆ หรือไม่ก็จะเอาสายตัวนี้ใส่ไอตัวยาวตัวนี้ละค่ะเพื่อนๆ เอามาสะพายไหล่ก็ได้นะ เดี๋ยวเอสขอสะพายให้ดูนะปึ๊บก็จะเป็นในลักษณะนี้เพื่อนๆเห็นไหม เพราะฉะนั้นอย่างที่เอสแนะนำนะไซส์เล็กไซส์ใหญ่อยู่ที่เราไป adapt ดัดแปลงกันก็ได้นะคะ จะสะพายข้างก็ได้ หรือไม่ก็จะถือก็ได้ค่ะ ได้2แบบเลยค่ะ ถ้ายังไงฝากด้วยนะเพื่อนๆ ยังไงฝากกดติดตามไปด้วยนะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ฝากติดตามด้วยค่ะ